นะครับจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับคำสั่ง if ไปแล้วนะครับ ส่วนใน EP นี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนคำสั่ง if else นะครับ if else นะครับก็คือคอนเซปต์ของมันก็คือถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ จะทำใน if แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะทำใน else นะครับ แต่ถ้า if เนี่ยเป็นจริงทำใน if ถ้าเป็นเท็จไม่ทำอะไรเลยทำชุดคำสั่งถัดไป แต่ถ้าเป็น if else ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง จะทำใน if แต่ถ้าเป็นเท็จเป็นจริงทำใน if แต่ถ้าเป็นเท็จก็จะทำใน else นะครับ ทีนี้เราลองมาดูผังงานนะครับ ผังงานของคุณครูนะครับ ก็อาจจะเป็นผังงานเกี่ยวกับการตรวจสอบอุณหภูมินะครับ คุณครูก็ทำการรับค่าอุณหภูมิมานะครับ และคุณครูมาตรวจสอบว่าอุณหภูมิเนี่ยมากกว่า 30 องศาไหม ถ้าเกิดอุณหภูมิมากกว่า 30 องศาเป็นจริงนะครับ ก็จะแสดงคำว่าอากาศร้อน แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นจริง มันเป็นเท็จ คุณครูจะให้แสดงคำว่าอะไร อากาศดีนะครับ นี่คือการทำงานแบบ if นะครับ if else นะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็จะทำใน if ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเท็จก็จะทำใน else ตรงนี้นะครับนะครับ ก็คือ if else ง่ายๆคือมันจะมีถ้าจริงก็ให้ทำอะไร ถ้าเท็จก็ให้ทำอะไร มันจะบอกมาเลยอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเราเข้าอุณหภูมิมาถ้ามันมากกว่า 30 เป็นจริงก็แสดงคำว่าอากาศร้อน แต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นจริงนะครับ ก็แสดงคำว่าอากาศดีนะครับผม ทีนี้มาดูรูปแบบคำสั่งก่อนนะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับ ก็คือ if เงื่อนไขนะครับ ตามด้วยโคลอนนะครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงนะครับ ก็จะทำใน if แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นเท็จเป็นไง จะทำใน else นะครับ จะทำในชุดคำสั่งของ else นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเขียนโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งนะครับ ผู้จะเขียนก็คือเป็นโปรแกรมตรวจสอบนะครับการเลือกตั้งเหมือนเดิมก็แล้วกันเดี๋ยวกูเลือกตั้งเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วนะครับ ตรวจสอบการเลือกตั้งตรงนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะทำนะครับก็คือ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะทำต่อนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมการตรวจสอบสิทธิเลือกตั้งนะครับ ทีนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเราเขียนไว้ว่า ถ้าเกิดอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 18 ปี ก็จะมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ทีนี้เราจะเขียนในรูปแบบของ if else นะครับ ตรงนี้ก็เขียน else นะครับ else นะครับ ตามด้วยโคลอนนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคำสั่งนะครับ print นะครับทำความเข้าใจตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ถ้าอายุมากกว่าเท่ากับ 18 เป็นจริงนะครับ ก็จะแสดงคำว่ามีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มากกว่า 18 มันเป็นเท็จ ก็แสดงคำว่าไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เช่นคุณครูมีอายุ 16 ปี ถ้าครูมีอายุ 16 ปีนะครับ มันไม่ได้เป็นจริงถูกไหม มันน้อยกว่า 18 ปีนะครับ ก็จะทำงานใน else นะครับ ก็คือไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจำไว้ว่าถ้าเป็นจริงทำใน if ถ้าเป็นจริงทำใน if ถ้าเป็นเท็จทำใน else นะครับอ่ะ ทีนี้คุณครูลองกด run ดูนะครับ เช่นคุณครูอายุ 18 ปีนะมีสิทธิ์เลือกตั้งทีนี้ถ้าคุณครูใส่อายุครู 16 ปีล่ะเป็นไง เออ มันเป็นไงบอกว่าไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพราะมันเป็นเท็จมันก็เลยทำในชุดคำสั่งฟังก์ชันของ else นะครับ อันนี้นะครับก็เกี่ยวกับยกตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวคะแนนนะครับลองคะแนนนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับ score หลังจากนั้นนะครับเราก็ if นะครับ if เงื่อนไขของเราก็คือ score นะครับเป็นไงมากกว่าหรือเท่ากับ 50ไหม ถ้าสกอร์มากกว่าเราอย่าลืม colon นะครับ มากกว่า 50 ตรงนี้นะครับ เราก็จะให้แสดงคำว่าเป็นไงสอบผ่าน แต่ถ้าเกิดคะแนนไม่ได้มากกว่า 50 เท่ากับ 50 นะครับ else นะครับ ก็เป็นยังไงก็จะสอบตกนะครับนะครับ ลอง test ดูนะครับ สมมติครูใส่คะแนนไป 80 คะแนน เป็นไง สอบผ่านอ่ะทีนี้ถ้าครูใส่คะแนนไป 41 คะแนน เป็นไงสอบตกนะครับ สอบตกก็คือมันไม่ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ มันก็เลยเป็นเท็จก็เลยเราก็เลยจะทำในภายใต้คำสั่ง else นะครับนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ